โอ้น้องกวางนี่สดใสมากเลยนะน้องกวางเนาะ
อารมณ์ดีครับ
อ๋อ อ๋อนี่ค่ะ
อันนี้ปลูกอาราบิก้าหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอคะอาราบิก้ามาจากไหนคะ
ครับ อาราบิก้าสายพันธุ์คาติมอร์ที่ออกจากสวนผมอ่ะ
อ๋อ คาติมอร์ อ๋อ
เพราะว่าสวนผมปลูก นานแล้ว
อู้น้ำสวยน้ำแรง
อันนี้เป็น SK113 สายพันธุ์ของอีสานนี่
อ๋อ
มันปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่แต่ผลมันจะค่อนข้างเล็ก
อุ้ยน้ำเนี่ยสวยจัง น้ำมันแรงดีเนาะ นี่จะทำสะพานนะคะเนี่ย จะทำสะพานให้เดิน อ้าวคุณแม่สวัสดีค่ะ
ถ้าใครใส่รองเท้าแตะลงมาได้
นี่
รองเท้าแตะลงได้ ลูกค้ามาแต่ละคนก็ลงมานี่หมดเลย
อ่า
เขาทีแรกเขานั่งข้างบนนั่งเห็นแล้วพอเห็นทางลงเขาก็ลงมาหมดเลย
บรรยากาศดีมาก
คราวนี้ว่ารอให้หมดฤดูฝน
เมื่อกี้พูดกับเด็กอยู่ว่าโอ้ยน้ำไหล
หมดฤดูฝนน่ะผมถึงจะกั้นตรงนี้
อ๋อ
กั้นเราให้น้ำมันมีหน่อยๆ
เออเออ
แล้วข้างบนจะกั้นน้ำให้เสมอตอหม้อ
ให้มันลงมันนั่งเล่นอะไรได้
คล้ายๆให้เด็กลงไปลอยได้แต่ผู้ใหญ่ก็นั่งห้อยขาอย่างเงี้ย
เออเออเออ เราดูเดี๋ยวเราจะไปสัมผัสน้ำตรงนี้นะคะ โอ้บรรยากาศสุดยอดมาก
เขาลงมาไหมไม่ลงไปร้านกาแฟหรือเปล่า
ไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรช่างเขา อุ้ยแต่ชอบจังเลยอ่ะ พี่วิไลทำตรงนี้ให้เป็น
กำลังตกแต่ง
พี่วิไลทำให้เป็นแบบก้อนหินเป็นแบบฝายชะลอน้ำแบบให้คนเล่นได้อ่ะ
คือ ครับ นั่นแหละเมื่อเช้าก็เก็บตรงนั้นน่ะ
อ๋อดีดีดี
คือเรายังทำไม่ได้เพราะว่าเวลาฝนตกแรงๆอ่ะมันจะซัดไปหมด
ทำเลย อ๋อมันต้อง
คือตอนนี้เรานั่นก่อน
มีขอบมีอะไรให้หน่อยนึงเนาะ เหมือนกับว่า
คือต้องรอให้มันหมดพายุอ่ะ
โลให้มัน เออเออเออ
ง่ายๆเนี่ยมันก็ใช้ไม้กั้นไว้ก่อน
โอ้ดีจังดีจัง โอ้มีที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วย
เอาหน้านั่งน้องกวางโอ้
ตรงนี้แบบว่าดูแบบ ปลดปล่อยดีมากเลยนะเนี่ยดีจังเลยอ่ะ
น้องกวางนั่งงอแงถ้าอารมณ์ไม่สบายเอาลงมาเนี่ย
พาเล่นน้ำเลยใช่ไหม นะคะ
ตื่นใหม่ๆนี่โหยิ้มซ่าเลยน้องกวาง
เออ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี สุดยอดสุดยอด
เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
ดีมาก มันดูแบบ ดูเป็นแบบธรรมชาติดีอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนครับ
ค่ะค่ะ นี่นะคะ